ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TBSportnews อีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ ฟุตบอลเช่นเคย แล้วก็เป็นเชลซีเหมือนเดิมนะครับผมที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ ก็ จากที่ทุกคนรู้อยู่แล้วสำหรับแฟนเชลซีเนาะก็เมื่อสองวันที่แล้วเนาะออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ พ่ายแพ้ไปด้วย ผลประตูสองประตูต่อศูนย์ ซึ่งก็เป็นการแพ้น่าจะเกมที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เจ็ด แปด เก้า สิบละมั้งผมก็ไม่อยากไปนับมันนะแล้วก็ตารางคะแนนตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบนะครับผม เท่าที่ดูล่าสุดเนาะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง อ่า เกรแฮมพอตเตอร์เหมือนเดิมแล้วกันผมผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่ ก่อนหน้านี้ว่า น่าจะเป็นคลิปตอนเจอดอร์ทมุนด์หรือว่าคลิปหลังจากนั้นอีกทีนะว่า พอตเตอร์เนี่ยควรได้รับโอกาสจนถึง จบ อ่ายูฟ่ารอบแบ่งกลุ่มเอ้ยรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่กำลังจะเจอดอร์ทมุนด์ เลกที่สองในบ้านของเชลซีนะ เพราะว่าเกมเลกแรกเนี่ยเราแพ้เขาในการที่เราไปเยือนเขา ศูนย์หนึ่ง คลิปนั้นเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า จริงๆต่อให้แพ้ ศูนย์หนึ่ง อ่ะแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้าง โอเคเลยนะแบบ โอเคฟอร์ม ดีเหมือนจะแบบเหมือนจะบอลเหมือนเหมือนจะมีทรงอ่ะนึกออกป่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะมีโอกาสด้วยแต่แบบ สองสาม เกมที่ผ่านมาคือแบบ แพ้เซาท์แฮมป์ตันใช่ป่ะ คือแบบโดนฟรีคิกของเจมส์วอร์ดเพาไป แล้วก็มาโดนนี่อีกโดนท็อตแนมฮอสเปอร์อีก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบอลมันแปลกๆเว้ยคือแบบ เออบอลมัน แย่จริงๆเนาะแล้วก็ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็เห็นแมตต์ลอนะเป็นสำนักข่าว tier หนึ่งของเชลซีของเราเนี่ย ก็ได้ออกมาให้ข่าวนะครับผมว่าเชลซี owner ก็คือท็อดโบลี่นะครับผมก็คือ เนี่ยเหมือนกับแบบว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย ในสองเกมหน้าก็คือ อย่างที่ผมบอกคือจบ ในส่วนของ บอลยูฟ่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายถ้าตกรอบเนี่ย ก็คืออาจจะมีการปลดอย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่า เขาในฐานะของเขาที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขาซื้อเชลซีเข้ามาเนี่ยมูลค่าแม่งสูงมาก แล้วปีนี้ซื้อนักเตะไปอีกหกร้อยกว่าล้านเนี่ย ต่อให้เขาจะแบบ จะบอกว่า support พอตเตอร์แค่ไหนให้โอกาสทำทีมแค่ไหนแต่ว่า ในมุมมองของนักลงทุนเนี่ย ยังไงเขาก็ไม่ยอมขาดทุนแน่นอนเพราะว่าทำไมถึงขาดทุน ผมพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้าแต่ว่าจะพูดให้ฟังใหม่คืออันดับแรกตกรอบยูฟ่า การได้ที่ได้ไปแข่งรอบยูฟ่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มรอบสิบหกทีมสุดท้ายรอบแปดทีมรอบรองรอบชิงก็แล้วแต่เนี่ยทุกเกมเนี่ยมันมันมีรายได้ที่เข้ามาแตกต่างกัน อืมแล้วก็ การที่ไม่ได้ไปเตะเนี่ยทำให้ไม่มีรายได้ในส่วนนี้ซึ่งอันนี้มันคือ worst case มากๆเพราะมันคือรายได้ส่วนหนึ่งที่แบบ ทำให้มีสิทธิ์แบบหาเงินมาซื้อนักเตะสองคือไม่ได้ไปเตะยูยูฟ่าไม่พอไม่ได้ไปเตะ เอ่อไม่ ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกไม่พออาจจะได้มีสิทธิ์ลุ้นไม่ได้ไปเตะอ่ายูโรป้าด้วยซึ่ง อันนี้คือความเสียหายแบบ มหาศาลเลยอ่ะเออแล้วก็แบบ ตอนนี้ยิ่งอยู่อันดับสิบด้วยใช่ป่ะแล้วเรารู้เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาทีมที่มัน อยู่อันดับต้นๆเนี่ยเวลาจบลีกเนี่ยมันก็จะมีเงิน แบบให้แบบ เยอะกว่าเออแล้วแบบจบอันดับสิบอย่างเงี้ยแม่งก็ ยากนิดนึงเนาะที่แบบแบบ ที่จะหาเงินอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าปีนี้อ่ะจะเสริมนักเตะเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วแต่ว่าก็ นะถ้ารายได้มัน หายไปผมว่าในส่วนของเจ้าของที่เขาเป็นคนลงทุนอ่ะ คิดกันง่ายๆถ้าเราเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างนึงแล้วแบบเราลงทุนจ้างแบบว่าผู้จัดการมาแล้วแบบผู้จัดการแม่งทำยอดไม่ได้เลยแล้วแบบ เราลงแบบ ลงแม่งไปเรียนคอร์สสต็อกของให้มันทำทุกอย่างให้มันแต่มันแบบ ยังทำแบบออฟฟิศเราขาดทุนเราก็คงจะไม่จ้างต่อ แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็คงต้องต้องรอแบบ จนแบบฟางเส้นสุดท้ายอ่ะคือแบบอ่ะโอเค ตกรอบยูฟ่าแล้ว เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ซึ่ง มันก็มีออกได้สองหน้าเหมือนเดิมคือถ้าสองเกมหน้าเนี่ยแม่งไปเจอลีดกับไปเจอดอร์ทมุนด์แล้วแม่งเกิด win ทั้งสองเกมเนี่ยก็น่าสนใจว่าท็อดโบลี่ยังจะ ตัดสินใจเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรยังไงเพิ่มเติมบ้าง ส่วนในส่วนของ เกรแฮมพอตเตอร์หลังจากจบเกมกับดอร์ทมุนด์มาเนี่ย พอมาเจอเกมกับเซาท์แฮมป์ตันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเอาจริงๆเหมือน มันดิ่งลงเหวลงเรื่อยๆเพราะว่า ทำไมถึงพูดแบบนี้เกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ล่าสุดที่ผมรู้สึกนะ คือ นักเตะไม่เล่นเป็นทีมเลยคือเหมือนกับ ต่างคนต่างเล่นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคือ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า คือไอ้ก่อนที่จะไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ใช่ป่ะมันจะเป็นช่วงพักเบรกแบบเพราะว่าแบบคนอื่นเขาเตะบอลถ้วยแล้วแบบตกรอบไปหมดแล้วใช่ไหม ก็ พอตเตอร์ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องมาซ้อมให้นักเตะพักผ่อนเพื่อเลี่ยงแบบเสี่ยงที่จะแบบบาดเจ็บอะไรเงี้ยก็ให้พักผ่อนอยู่บ้านไม่ต้องมาซ้อม ซึ่ง ส่วนตัวอ่านข่าวก็รู้สึกว่าเชี่ยมึงใช่เหรอ คือมึงแพ้มาแบบ ห้าหกเกมติดมึงควรจะเรียกนักเตะเข้ามาแคมป์แล้วมา ซ้อมแผนซ้อมซ้อมซ้อมให้มันดีขึ้นไม่ใช่แบบ พักผ่อนไปเลยอะไรเงี้ยแบบ แล้วพอเนี่ย จบเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แม่งก็เห็นเห็นชัดเจนแล้วว่า เออแม่งแบบ นึกออกป่ะบอลแม่งแบบไม่มีทรงแล้วอ่ะคือแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาอะไรเงี้ยเลยเลยรู้สึกว่า แปลกๆกับพอตเตอร์นิดนึงนะแบบ เออ attitude เขาแปลกๆ คือ หรือเป็นเพราะว่าเขา เขาไม่เคยคุมทีมใหญ่ แล้วเขาไม่เคยได้รับความกดดันว่าแบบ เฮ้ย แม่งต้องแบบ ต้อง top four ต้องแบบได้ไปยูฟ่าลุ้นแชมป์อะไรเงี้ย มันอาจจะแบบสไตล์การทำทีมมันอาจจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่คุณเข้ามาคุมทีมที่ ผมคงไม่ใช้คำว่าประวัติศาสตร์ แต่คือ ใช้ว่าคำว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วกัน คือ ทีมมันยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะ กับแบบ kingdom ที่แบบโรมันอับราโมวิชที่เขา สร้างเอาไว้ใช่ไหมแบบที่แบบ นะ มีลุ้นแชมป์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ตอนนี้มันเป็นทีมที่แบบ กลางตารางไปเรียบร้อยแล้วอะกับทรงบอลกับการทำทีมกับแผนการเล่นกับวิธีการซ้อมอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีข้อแก้ตัวให้กับเขาแล้ว เพราะว่านักเตะก็กลับมาแทบจะครบทุกขุมกำลังแล้ว แล้วตัวใหม่ก็ฟูลแล้ว แล้วแบบกองเต้ก็จะกำลังจะกลับมาอีกแล้ว คือเกมก่อนหน้าเบนชิเวลก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ยแบบ คือมันก็ควรที่จะต้องแบบ เอ่อลิสเจียมก็กลับมาก่อนหน้านี้แล้วก็ควรจะต้องแบบ เอ้ย อะไรกว่านี้สักนิดหนึ่งเนาะ อืม ตอนนี้มีข่าวและอัปเดตเพิ่มเติมมั้งนอกจาก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว เอ่อ อันนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านะ อ๋อ อันนี้ข่าวเดิม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง อ่ะ เอาข่าว หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วกัน เอ่อ เทียโกซิลวา นะครับผม ก็ จะไม่ได้เจอ เอ้ย จะไม่ได้ลงให้กับเชลซีในเกมที่เจอกับลีดแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะ แล้ว สำหรับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะ จากเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ อืม แล้วก็ข่าวอะไรเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ สนใจในส่วนของมาเตโอโควาซิชนะครับผม เอ่อ นะ ก็ ก็มีแต่ข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวร้ายแล้วกันนะ คือซิลวา พี่ใหญ่ของเรา ที่เพิ่งต่อสัญญาไปเนี่ย คือเจ็บเข่าแล้วใครได้ดูเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยก็คือจะเห็นรู้เห็นแล้วว่า เป็นจังหวะที่เข้าไปป้องกันการเข้าทำประตู แล้วก็ ผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นโดนแฮร์รี่เคนล้มทับนะ แล้วก็ทับลงมาที่หัวเข่าเอออะไรก็ต้องแบบเข้าผ่าตัดก็เลยอาจจะต้องพักก่อน แล้วก็เนี่ยแหละ แมนซีสนในส่วนของมาเตโอโควาซิชซึ่งผมก็เคยบอกไว้แล้วว่าโควาซิชแม่งเล่นดีแม่งเป็นกลางรุกที่ดีดีมาก คือสมมุติว่าแบบ อ่า นี่คือสมมุตินะแบบ กลางรับคือแบบกองเต้กลับมาใช่ป่ะแบบ เออเอนโซยืนคู่ยืนคู่กับโควาซิชอะไรอย่างเงี้ย คือแล้ว drop เมาท์ไปก่อนเพราะเมาท์มันแย่แบบมันแย่เลยเยอะมากอ่ะเออ ก็ drop ไปก่อนแล้วคือตอนนี้ขุมกำลังเชลซีแม่งแม่งมีเยอะมากอะแผงกลางแบบมีเอนโซมีโควาซิชมี กองเต้มีเมาส์เล่นกลางใช่ป่ะ เออแบบมันมีลอฟตัสชีกับ มีบาบาเดชิลรู้สึกเหมือนจะเจ็บแต่ไม่แน่ใจว่าหายเจ็บแล้วหรือยังนะ ก็คือแบบ ขุมกำลังตอนนี้มันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหลังกลางหน้า แต่แบบ ผลการแข่งขันแม่งไม่เป็นอย่างที่ แฟนเชลซีคาดหวัง หรือใช้คำว่าเป็นอย่างที่ควรจะเป็นแล้วกัน เพราะว่า แฟนบอลหลาย ๆ ทีมที่เขามองเชลซีเข้ามาเขาก็มองว่ามึงซื้อไปหกร้อยล้านอ่ะ มึง เออมึงควรจะ มากมากกว่านี้อ่ะเออ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ย fail fail มากคือไม่ไม่ทำคลิปหลังจบเกมเลยเพราะว่า คือเชลซีเราไม่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เลยนะ แล้วก็เราแค่รู้สึกว่า อ่ะผมพูดย้อนความไปก่อนคลิปก่อนหน้าผมพูดเกี่ยวกับ ตอนที่มีปิดดีลเอนโซได้ใช่ไหมที่แบบว่าผมเคยพูดว่า เชลซีเราเนี่ยจะ แบบไม่ได้มองนอนเป็นคู่แข่งมากตอนนั้นคือที่แบบมีดราม่าว่า แฟนคลับอาร์เซนอลในเมืองไทยบางคนเนี่ยแบบโพสต์ด่าแบบเชลซี โง่เอ้ยไม่ใช่ดิไม่เอ็นเคโซเป็นเคสของมูมูดิก ที่ว่าเอ้ยเชแฟนเชลซีแบบเอ้ยแฟนนอนบอกว่าเชลซีโง่ซื้อมูดิกแพงนอนเอาทอสซาดีกว่ามูดิกฟอร์มห่วยบาบาบาอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดไปแล้วว่าแบบเอ้ยทำไมแฟนนอนเป็นแบบนี้คือเชลซีเราไม่เคยมีประเด็นกับนอนมานานตั้งแต่ ในยุคที่แบบ เวนเกอร์เลิกคุมแล้วคือแบบ ก็แทบจะไม่เคยมีแขวะกับนอนถึงแม้จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็ตามแต่มัน มันก็ไม่เดือดมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มันเดือดมากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่า ก็อย่างที่เรารู้กันแหละว่าแบบ ช่วงหลังมาในยุคของพอชนะคือท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นทีมที่เล่นเล่นแรงแรงมากไม่ว่าจะเป็นกับเชลซีหรือเป็นทีมอื่นๆก็ตามมันคือจะเป็นทีมที่เข้าบอลแรงมาก แล้วก็ จริงๆมันมีซีนที่ผมอย่างที่ผมน่าจะเคยพูดไปแล้วเหมือนกันแหละว่า แมตช์ที่วิลเลียน ชนกับแดนนี่โรสป่ะเดี๋ยวผมลอง ดูแป๊บนึงนะ แต่อาจจะต้องปิดเสียงนะ น่าน่าจะเป็นจังหวะนี้นะอ้าว ไม่ใช่สิ นี่นี่นี่จังจังน่าเป็นจังหวะนี้นี่ ที่เชลซีเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็แบบเหมือนกับแดนนี่โรสมันเข้ามาแบบกระแทกแรงมากแล้วแบบวิลเลียนก็แบบ เอ้ยเอาไง หรือหรือจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มันเนี่ยลอนดอน Dirty Match เนี่ยที่มันจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเชลซีเห็นปะ คลิปแม่งก็เป็นคลิปที่คนดูแบบ หลักล้านเหมือนกันนะ อะไรอย่างนี้เนาะก็ประประมาณนี้ก็เชลซีกับสเปอร์ก็แม่งก็เป็นคู่แข่งร่วมลอนดอนกันมา พอสมควรแหละอืม ก็นั่นแหละก็ผิดหวังที่เชลซีแม่งแพ้แต่ก็ รอดูต่อไปแล้วกันอีกสองเกม ว่าจบเกมกับลีดกับดอร์ทมุนด์แล้ว มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะอืม ก็ วันนี้ก็โดยรวมน่าจะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ